เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
ให้เริ่มเลยไม่ต้องรอ อาจารย์ บอกให้เริ่มเลยไง สวัสดีนะ ขอโทษทีนะ พอดีติดงานหนึ่งงานคนพิการวิ่ง พอดีเลยว่าฝนตกเลยมาสายขอโทษทีจ้ะ สนุกไหม โอเคขอบคุณมากนะ
เอาเลยผมลุย
ไม่ได้
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมให้คุณผู้ชมฮะกับวันนี้
ไอ้ผมหนึ่งเจ้าของงาน สวัสดีครับท่านประธาน โทษทีงาน
กทมให้คำมั่นสัญญาฮะคุณผู้ชมว่าเราจะไม่เทรวมแอนไฮแซนดี้
เฮ้ยสวัสดีครับ
มาได้ไงเนี่ย Who who invite you?
Who invite me?
Yeah.
You.
โอเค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 
You invited me.
เริ่มทำงานขอบคุณมากเลย
มาแพ็กกับ
It is a live?
Yes.
Okay, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแซนดี้
I'm fine, yes.
Yeah.
สวัสดีเป็นไง
Oh, she, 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 she film. Is it Miss Universe?
Yes.
ไปติดงานวิ่ง
เอาละฮะเราอยู่กับ Miss Universe ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่กับอาจารย์ชัชชาติแล้วก็อยู่กับ อืม
ออกไลฟ์นิดนึง
อันนี้ต้องล้างไหมจ๊ะ คือคนคนทิ้งไม่ต้องล้าง ฝาต้องแยกไหม ฝาแยกหลอดแยกฝาขวดแยกไหม อันนี้คืออะไร ทิชชู่ไม่ได้ สมมติทิชชู่เช็ดปาก ทิชชู่อยู่ไหน ได้ใจทิชชู่หลอดกาแฟอยู่ไหน อันนี้อะไรนะ รีไซเคิลโฟมได้ไหม ช้อนพลาสติก ช้อนพลาสติกเพื่อน กระดาษ ห่ออาหาร ที่เปิดยังขาดพิซซ่าอย่างเงี้ยได้ไหม ถ้าเปื้อน ถ้าเปื้อนแบบนี้เลย อันนี้ดูตัวจริงไหม ถ้าเปื้อนลงนี้ กระดาษเปื้อนลงนี่ กระดาษห่อแฮมเบอร์เกอร์ ลงนี่อ๋อนี่ต้องสะอาดต้องล้างก่อน อ๋อ ลงแยกกี่ถังเนี่ยสามถัง แล้วก็อาหารเศษอาหารลงไหนอันนี้ นี่มาทำอะไร เอาไปเลี้ยงหมูได้ไหม
ได้ค่ะได้ ก็ไปเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าถ้าสัตว์เลี้ยงสัตว์ก็ต้องแบบแยกที่แบบค่อนข้างแบบไม่มีการไว้ที่ฟัน
แล้วถ้าเกิดอยู่บ้านอ่ะใส่ถุงดำ
อ่าเราก็แยกใส่ถุงต่างหากก็คือจะเป็นถุงอะไรที่เราสะดวกก็ได้
อ่า
แต่ว่าขอให้แยกรวม
ถุงอะไรก็ได้ถุงพลาสติกก็ได้
ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีถุงต่างหากสมมติว่ามีโครงการมีการแจกถุงให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็แยก
เอ๊ะมันถุงอะไรก็ได้จะ หรือต้องถุง compost ไม่ต้อง compost ก็ได้คือเขาตัดแล้วก็ โอเค โอเคทำได้จริงไหมเนี่ย ที่อยู่ที่ไหนจ้าสำนักอะไร โอเคสู้ไหม โอเคเต็มที่นะอาโซนมือหน่อยดิ อ่า เต็มที่นะโอเค ทางคนเนี้ยใช่ไหม โอเคครับ อ่ะ โอเคไป
ท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้พี่สวัสดีครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะไม่เทรวมไม่เทรวมฮะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะ
ท่านประหลัดวิจารณ์ค่ะ
อ๋อท่านประหลัดสวัสดีครับท่าน โทษทีวันนี้ติดงานวิ่งความพิการ
เมื่อเช้ามันฝนตก
มันก็เลย delay ไปชั่วโมงหนึ่ง
เราต้องเอาจริงค่ะ
เอาจริงนะครับ
เพราะว่าโลกเราไม่มีเวลารอแล้ว
ใช่
วันนี้โลกเรารอไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนทุกทีมนะคะพี่แอลพี่แอล
วันนี้โอ้สวัสดีครับ สบายดีแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
นี่พี่วุฒิค่ะ Asset Wise ที่ทำโครงการกรีนทั้งหมดในการแยกขยะค่ะแล้วก็พี่ดำค่ะ
ครับ อ๋อโอเคครับ เต็มที่ครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับร่วมมือร่วมใจกัน
มาช่วยกันค่ะ
โอเค ผมเล่านิดหน่อยนะ
เออไม่เป็นไรค่ะไปเลยไป
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่น้องท็อปจะปิดครับค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม ก็จากคำที่ว่าฮะ
อ่ากล้องอยู่ไหนมาอ่ามา อันนี้
น้องแสนดีน้องแสนดีน้องแสนดีทำไมน้องแสนดีน่ารักมาก
อันนี้ โอ้ย เอาตรงนี้ ได้ครับ Just take a picture
กับคำที่ว่ากทมฮะแยกขยะไปแล้วทำไมสุดท้ายก็เทรวมแต่วันนี้ให้คำมั่นสัญญาฮะว่า
เอาเลยครับ
กทมจะเป็นการแยกขยะนะครับก็เราจะไม่เทรวมกันแล้วเราจะแบ่งแยกอาหารนะฮะ ซึ่ง หลักๆคือเศษอาหารเนี่ยจะต้องถูกแยกออกมาเพื่อนำไปสร้างประโยชน์มากกว่าขวดต่างๆฮะซึ่งปัจจุบันก็มีการแยกขวดแยกอะไรเป็นที่เรียบร้อย นะฮะแต่วันนี้เราจะแยกเศษอาหาร วัสดุรีไซเคิลและขยะอื่นให้ชัดเจนฮะเพื่อที่จะ นำไปต่อยอดสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่านี้ฮะ ก็ไว้วางใจกทมฮะ ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
โอเคยืดค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขออีกภาพหนึ่งค่ะ
อีกครั้งนะคะอีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวเราลงน้ำเจเมื่อไหร่
พี่ดำพี่ดำเข้าไปเลยค่ะพี่ดำไปเลยท่านประหลัดถูกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านสามสองหนึ่งย่อค่ะไม่เทรวมค่ะห้าสี่สามสอง
นี่สควอตเลยเนี่ย
หนึ่งยืดค่ะ
ออกกำลังกายเลย มีเทคนิค ไม่มีเทคนิคสาธารณสุขของคนพิการนะ ดี เหนื่อยไหมเนี่ย งานทุกวันเลยดิใช่ไหม
อืม
โอ้โหผมไม่เหนื่อย อ๋อ เร็วไปหน่อย โอ้สวัสดีครับ โอ้
สัมภาษณ์
ครับ
ตอนตอน
ครับ ครับ
และที่บูธของบริษัทสิ่ง
ครับครับอันนี้ของเราทำด้วยเหรอฮีโร่
ใช่ครับตอนนี้มี
อ๋อ
ขยะที่เราแบบว่า
เฮ้ยเจ้าของบริษัทเหรอเนี่ย อ๋อ
ไปเป็น
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
นะคะให้กับกรุงเทพมหานครแล้วก็จะร่วมมือกันเรื่องนี้ตลอดไปต้องกราบขอบพระคุณค่ะบริษัทซี
เดี๋ยวหลังต้องฝากนี่ คิดถังให้คนกวาดถนนลากไปด้วยแล้วก็กวาดใส่ครับเพราะปัจจุบันกวาดถนนไม่มีที่ลากเข้าไปรับกวาดใส่แต่ต้องดีไซน์ให้เล็กหน่อยแล้วก็
พีเมทัลจำกัดค่ะ
ลากได้
ลากได้แล้วก็มี ถุงสำหรับใส่มูลสุนัขครับจะเปิดมีใช่ไหมที่คอมโพสได้เลยเออโอเคแล้วผมถุงใส่มูลสุนัขครับแล้วเดี๋ยวให้ดีไซน์ถังสำหรับคนกวาดขยะ
นะครับนี่คือทางภาคเอกชนนะครับที่ร่วมกับเทศบาลกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อสนับสนุนในเรื่องของถุงขยะหรือถังแยกขยะสีต่างๆนะสีเขียวและสีดำนะครับ
ลากง่ายๆ แล้วก็กวาดใส่กวาดใส่จะได้ไม่ต้องใช้ถุงมาก ครับ ได้ให้ง่ายๆอ่ะเออเดี๋ยวเราคุยกันรายละเอียด ครับโอเคครับ โอ้โห
เรา
ดีครับ
ขยะตั้งแต่วันนี้นะคะท่านที่แยกขยะเศษอาหารนะคะเราควรจะใส่ถุงสี
อันนี้ขยะเปียก อ่า ใช่เพราะว่าไม่งั้นอันไหนดำอันไหนเปียกไม่รู้
สีเขียวนะครับสีเขียวเพื่อให้รับทราบว่า
สีเขียวนะคะ
อ่ะให้น้องเฮ้ยถุงขออนุญาต
นี่คือขยะเศษอาหารนะครับ
ไม่ซื้อในไว้มา
ส่วนขยะ
ถุงไหนก็ได้นะคะ
อันนี้ก็ได้จ้ะอ่ะ
ถุงไหนก็ได้นะครับมีถุงไหนด้วย
ค่ะถุงสีเขียวถุงสีเขียวก็ได้นะคะให้กับเจ้าหน้าที่ประจำรถเก็บของคุณฝ่ายรถเก็บขยะของเราเนี่ยก็จะมีช่องแยกทิ้งในสามเขตนำร่องนะคะคือปทุมวันพญาไทแล้วก็เขตหนองแขมนะคะ
อ่า แจกมาเลย โอเค ขอบคุณนะครับฮีโร่ ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนครับ
นะครับนี่คือ
บูธถัดมาก็จะเป็นบูธของสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ
และฮีโร่นะครับ สำนักสิ่งแวดล้อมเรา มีวิธีหมักขยะอินทรีย์ขยะชีวภาพต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะใช้ประโยชน์จากขยะเศษอาหารเศษใบไม้ต่างๆนะคะมาหมักเป็นปุ๋ยเป็นน้ำขยะหอมที่สำคัญวันนี้สองร้อย
ได้มากี่ตันเนี่ย เอาไปแจกได้ ขอบคุณนะครับทุกคน
ท่านที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็จะได้รับของที่ระลึกค่ะเป็นน้ำขยะหอมนะคะ
ที่ไหนเนี่ย ที่น้ำแอปเปิ้ลเหรอ
นำกลับไปใช้ที่บ้านด้วยสำหรับท่านที่อยากนำกลับไปทำที่บ้านเราก็มีวิธีทำให้รวมถึงวิธีใช้ประโยชน์จากน้ำขยะหอมนะคะติดอยู่ข้างถุงด้วยเรียกว่าครบวงจรช่วยกันตั้งแต่ต้นทางแยกขยะใช้ประโยชน์จากขยะสูงสุดนะคะหรือว่าถ้าจะนำ
อ๋อ หอมดีนะ
อันนี้ผู้ว่าชัชชาติก็มาร่วมงาน
ขยะเศษอาหารมาทิ้งกับกรุงเทพมหานครก็ขอให้มั่นใจว่ากรุงเทพมหานครไม่เทรวมค่ะ
ร่วมงานกิจกรรมไม่เทรวมในวันนี้นะครับ ท่าน
ครับเรียกว่าได้ว่าทำได้หลายวิธีเลยสำหรับขยะเศษอาหาร
ไม่ได้เหมือนน้ำเก๊กฮวยเลย อันตราย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
นะครับนำไปทำ น้ำยาล้างจานนำไปทำน้ำยาซักผ้านะนำไปทำ
การวันนี้ทางเพจไม่
น้ำ
สบู่
เทรวม
เชื้อ
นำไปทำสิ่งต่างๆมากมายใช้ประโยชน์ในบ้านได้มากมายเลยเราก็จะไม่ทิ้งขยะออกมาสู่ครัวเรือนด้วยนะครับ
เคยทำไหมที่บ้าน
ค่ะและก็ถือว่าสมใจมากๆเพราะว่าที่บ้านเนี่ยแต่ละวันก็มีขยะเศษอาหาร
หอมดีไหม
อ่า
เอ๊ะมีวิธีทำยังไงนะเราจะ
หอมดี กลิ่น
ใช่
ได้เพิ่มประโยชน์ไม่ต้อง
สับปะรดไง
อ่า
ทิ้งเศษอาหารให้กลายเป็นขยะก็สามารถที่จะมาทำเป็นปุ๋ย
นี่แจก แล้วไปรับได้ที่ไหนอ่ะ
ปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยอินทรีย์เศษใบไม้ต่างๆที่บ้านของท่านก็นำมาทำได้เช่นเดียวกัน
น้ำขยะหอม
นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องในการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนนะคะมีส่วนร่วมด้วยกันทุกคนเปลี่ยนความคาดหวังให้เป็นความร่วมมือเพื่อกรุงเทพของเราสิ่งแวดล้อมที่ดีทั่วหน้ายั่งยืนเพื่อกรุงเทพของเราค่ะ
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมครับคุณผู้ชมเป็นแคมเปญ ใหม่จากกรุงเทพมหานครนะฮะกับการแยกขยะ
ครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถมารับได้ฟรีเลยนะครับพร้อมด้วยวิธีทำด้วยนะครับเรียกว่าได้ความรู้ด้วยนะเอาไปทำที่บ้านได้เลยนะครับว่ารับ
ใน ขั้นตอนการเก็บขยะนะครับ ก็เราจะไม่เทรวมแล้วนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมแยกมาเราก็จะแยกต่อ
สิ่งของนะครับรับคือ สิ่งที่เราไปทำน้ำหมักต่างๆนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนำมาใช้ที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็ได้รู้วิธีด้วยวันนี้
นะฮะเพื่อ สร้างมูลค่าให้กับขยะ แล้วก็การรีไซเคิลในต่อไปครับ
ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครของเรานะคะก็ได้ ร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อส่งต่อนะคะแล้วก็ส่งมอบความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครของเรานะคะท่านเฉลิมพงษ์โชตินุชิตท่านผู้บริหารสำนักสิ่งแวดล้อมเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็อยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะคะ
ผม ใช้ได้ไหมอย่างนี้ เออหอมดีไหม น้ำหมักทั้งนั้นเลยนะ
นี่
เพื่อที่จะร่วมรณรงค์อย่าลืมนะคะทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมของเราท่านโพสต์ภาพผ่านทางช่องทางสื่อ
แล้วนี้เรามาร่วมกับ พี่ๆ Miss Universe นะฮะคุณผู้ชม
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ออนไลน์ต่างๆอย่าลืมติดแฮชแท็กไม่เทรวมค่ะ
ไหวเหรอ
ครับ และนี่นะครับอีกหนึ่งบูธของกรุงเทพมหานครที่เราภาคภูมิใจครับ
อ่าสวัสดีครับ เฮ้ยท่านรอง
ขยะต่างๆนะครับที่เราคัดแยกไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกต่างๆเรานำมารีไซเคิลนำไปทำชุดให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครได้ปลอดภัยด้วยกับชุดสะท้อนแสงซึ่งหนึ่งชุดก็ใช้ขวดพลาสติกสี่สิบสองขวดนะครับนำมาผลิตเป็นชุดให้กับที่ฝ่ายรักษาความสะอาดสร้างความปลอดภัยใน
อันนี้เป็นการแยกขยะอย่างละเอียดครับคือเรารีไซเคิลให้มากที่สุดนะครับท่านครับ ก็คืออย่างแก้วกระดาษพลาสติกเนี่ยขายได้อยู่แล้ว แต่ว่าเรามีบางประเภทที่ขายไม่ได้อย่างเช่น ขยะกำพร้าหรือทำเชื้อเพลิงได้นะครับก็จะแยก ขยะที่สะอาดเพื่อที่จะไปทำเชื้อเพลิงในโรงปูนซีเมนต์หรือโรงไฟฟ้าได้ครับท่าน แล้วพลาสติกยืดพวกนี้ครับเราก็ไปทำถุงใหม่ได้
อันนี้ทำที่ไหนเนี่ย
การปฏิบัติหน้าที่ในยามค่ำคืนด้วยนะครับ
ครับที่สำนักสิ่งแวดล้อมกทมครับ
ใช่ค่ะ
แต่จะขยายผลได้ไงโรงเรียนได้ไหม
ก็นำร่องนะคะที่เขตดินแดง
ทำได้ครับ
ผมว่าพวกกทมทำได้ถ้าละเอียดอย่างเงี้ย
แล้ว ขยายด้วยนะคะชุดนี้นะคะที่ทำจากขวดน้ำพลาสติกหนึ่งชุด
ทำได้ครับโรงเรียนได้ครับ หน่วยงานกทมทุกแห่งทำได้หมดนะครับท่านครับ
สี่สิบสองขวดหนึ่งชุดใช้
ขยะกำพร้าขยะกำพร้า
สี่สิบสอง ขวดน้ำนะคะเพื่อที่จะให้พี่ๆพนักงานของเรานะคะไม่ว่าจะพี่ๆ
เวลาเวลาทุกวันผู้บริหารจะมาตรวจได้ครับท่าน
ไอเนี้ยต้องถอดฝาออกป่ะ
พนักงานกวาดก็ดีพี่ๆปฏิบัติงาน
ถอดฝาออกก็เป็น
เออ
ถุงมือเพราะว่า
พลาสติกพลาสติกก็จะมาติดตรง
ฝาต้องออกป่ะ
ไว้
พลาสติกตรงนี้ได้ครับ
ครับ
ขยะและความปลอดภัยด้วย
ฝามันอยู่นี่ครับ
ฝาอยู่
ค่ะ
ฝาย้ายมานี่ครับ
นี่ใช่ไหม
ของพี่ๆต้องปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่ตี
นี่ต้องสอนต้อง
ครับผมครับ
สี่ตีห้านะครับใน
แก้
งานนี้คือเลเวลแบบสายกรีน
เช้าที่พี่ๆพี่ๆต้องปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะนะ
อันนี้จะแยก
การ
เขา
ขยะ
สร้างความปลอดภัยให้กับพี่ๆเป็นสิ่ง
บอกแยกสิบเจ็ดอย่างเลยอย่างที่มัน
ท่านครับอันนี้โครงการที่ว่า
สำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นเรายังนำขยะนะครับมาขวดพลาสติกเนี่ยมารีไซเคิลสร้างชุดให้พี่เขาแล้วก็นำขยะมาไม่สร้างมลพิษให้กับเมืองด้วยนะครับ
อันเนี้ย นี่คือขวดเพชร มีสักตัวไหมเนี่ย
ใช่ค่ะที่สำคัญท่านสิ่งแวดล้อม
ไซส์เอ็กซ์ แอลมีไหม
คุณผู้ชมมาแล้วนี่ก็คือ
ของ
อ๋อ L มา
นะคะ
การแยกขยะฮะ
ได้ด้วยเนาะส่วนหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพี่ๆของเราเข้มแข็งอยู่แล้วพอมีเครื่องมืออุปกรณ์มีชุด
อ่ะ
โอเคสวยดีครับ
สะท้อนแสงก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
เอ็ก แอลมีไหมบาสบาสเอ็ก แอล
โอเคขอบคุณมากนะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาด
ไซส์เอ็ก แอล
โอ้แจกพี่นะ
และก็ความปลอดภัยของ
อาจารย์ประหลัดเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเรียกว่านี่คือประโยชน์ของคุณ
โอ้สุดยอดเลย มีมีขยะกำพร้าด้วยนะ
ครับท่านครับ
ต่อมานะคะเป็นบูธของบริษัท
เนี่ยขยะกำพร้าเนี่ย
โอ้ขยะกำพร้าก็คือ
สยามพิวัฒน์จำกัดค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องหาผู้ปกครองใช่ไหมฮะ
เอาเลย <laughs> ใช่
ครับ คือไม่มีใครไม่มีใครรับซื้อแล้ว
อ๋อ
ไม่มีใครรับซื้อเลย
เราก็ ไปแยกให้สะอาดเพื่อไปทำเชื้อเพลิงได้ครับ
เนี่ยต้องมีขยะกำพร้า
อ๋อก็เลยเรียกว่าขยะกำพร้า
มันแทนถ่านหินในโรงปูนซีเมนต์ได้เลยครับผม
และนี่คือ
อืม โอ้
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันน่ะ
การคัดแยกขยะในประเภทต่างๆ
อะไรนะครับ
เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
นะครับขยะที่วัดก็
ใช่เพิ่งเคยได้ยินเลยฮะ
อ๋อแต่จริงๆภาษาอังกฤษมันมี
ถูกแยกประเภทขยะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับขยะแยกขยะผลเลย
อาร์ดีเอฟอยู่แล้ว แล้วก็เรียกอาร์ ดีเอฟ ดีเอฟ แต่เขามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่าขยะกำพร้า
ประเภทขยะมากยิ่งขึ้นสีต่างๆสวยงาม
อ๋อ
ไม่มีใครสนใจ
เป็นการจูงใจให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะครับที่เห็นขยะของสีต่างๆก็จะเป็นการสร้างความรู้ในการคัดแยกขยะให้กับน้องๆหนูๆด้วย
โอ้ยถูกเมินนะฮะคุณผู้ชม ก็เลยเรียกว่าขยะกำพร้าซึ่งก็สามารถเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้ต่อ นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่บูธต่อไปกัน
นะคะตอนนี้นะคะท่านผู้ประกอบการนะคะหลาย
สองขวดตัวหนึ่งสี่สิบสองขวด
อ๋อในชุดรีไซเคิล
มีส่วนร่วม
อันนี้ตัวหนึ่งชุดที่มาจาก
ใน
อ๋อชุดที่มาจากพลาสติกนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะในส่วนนี้ค่ะเราเชื่อว่าความสำเร็จของเราจะได้รับสนับสนุน
จับหน่อยจับหน่อย โอ้โห สี่สิบสองขวดได้เสื้อหนึ่งตัวนะฮะคุณผู้ชม
ด้วยความร่วมมือของ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อครับคุณผู้ชมฮะ
ภาคส่วนค่ะ
ครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของถังขยะนะจากสีต่างๆก็ทำเป็นนะครับสีให้เหมาะสมศูนย์การค้าด้วยให้สวยงามเหมาะสมกับความทันสมัยแต่การคัดแยกประเภทขยะยังคงเดิมสำหรับสยามพิวัตรนะครับเพื่อจะคัดแยกขยะจากศูนย์อาหารจากศูนย์การค้าซึ่งมีอาหารมีเศษขยะต่างๆมากมายเลยก็เป็นการคัดแยกจาก
โทษนะจ๊ะ โอ้โทษจ้ะ โอ้ยโทษค่ะ
ต้องต้องแยกไหมอ่ะ
ศูนย์การค้านะครับเพื่อจะเริ่มคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางโดยผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งก็แยกขยะให้กับทางศูนย์การค้าด้วย
น้าต้องเทก่อน
ใช่ค่ะวันนี้ท่านผู้บริหารของบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะคุณวราทิตรัตต
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะมีการปรบมือขึ้นฮะ
อ่ะพร้อมอธิบายหน่อย
ประดิษฐ์ประธานบริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะคะก็ให้เกียรติมาร่วมในงานด้วยแล้วก็ส่งต่อโครงการดีๆแบบนี้นะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพผู้มาใช้บริการของศูนย์การค้าเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งและก็ต่อยอดความสำเร็จในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมการคัดแยกขยะตั้งแต่
อ่ะ
เอาละฮะก็
ต้นทางค่ะ
ไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะก็ เป็นหนึ่งในโครงการที่
ก็ต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะกรุงเทพมหานครจะ
นำร่องนะฮะเรื่องของ เรื่องของการแยกคัดแยกขยะนะฮะ
ทำโครงการต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้เราต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนแบบนี้นะครับและเพื่อจะทำให้สิ่งแวดล้อมของกรุงเทพมหานครดีขึ้นต้องขอขอบพระคุณทางผู้บริหารของสยามพิวัฒน์ครับ
ซึ่งในขณะนี้กทมให้คำมั่นฮะให้ประชาชนเชื่อใจนะครับว่า คุณแยกมาเราจะไม่เทรวมแล้วนะฮะคุณผู้ชม ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะจ๊ะ
บูธต่อไปนะครับเป็น บูธครับ
เอาละฮะแล้วเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับคุณผู้ชมฮะกับ
ที่มีแอปพลิเคชัน Recycle Market นะครับให้ทุกท่านได้ใช้แอปพลิเคชันในการแยกขยะนะครับ
กิจกรรมที่เปิดตัว คำมั่นสัญญาจากกรุงเทพมหานครว่าเราจะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขยะเนี่ยต้องบอกว่าขยะเป็นทองแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะในส่วนของการลดต้นทุนในส่วนของการกำจัดขยะนั่นก็คือการเพิ่ม
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะใช่ไหมครับพี่เทศกิจครับ นะเห็นไหมพี่เทศกิจยังรับทันนะฮะ ไม่เทรวมใช่ไหมพี่ อ่าแล้วนี่คือพี่เทศกิจ
นะคะในการบริหารจัดการขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ประโยชน์ในการรีไซเคิล
จากปทุมวันนะครับคุณผู้ชม ว่าช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะพี่เทศกิจปทุมวัน
นะคะในการใช้ประโยชน์หรือว่า reuse ต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะต่อยอดความสำเร็จในการคัดแยกขยะให้เกิดผลสำเร็จมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วเรียกว่าขยะเป็นทองที่
แสนดีหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเดินตามหาแสนดีกันฮะ
มีมูลค่าหมุนเวียนกว่าสามแสนล้านเลยไม่น่าเชื่อเลยสำหรับการคัดแยกขยะนะครับก็เราสามารถแยกได้ที่ต้นทางลดขั้นตอนในการแยกขยะได้จากการคัด
แสนดีหายไปไหนแล้ว อ่าเผื่อคุณผู้ชมคิดถึงพี่กี้ครับคุณผู้ชมฮะ
สวัสดี
แยกเศษอาหาร
โอ
ครับ
จากบ้านเรือนนะครับของเรา
เคมีตังค์มาเท่าไหร่ฮะ
วันนี้อะฮะ
ในวันนี้กับโครงการไม่เทรวม
ร้อยเดียวครับ
อุ้ย มีร้อยหนึ่ง
ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะ
โอ้โหเยอะกว่าผมอีก
ตอนนี้ต้องบอกว่ามีค่าอย่างถุง
ครับ
โอ้โห
รีไซเคิลก็ได้นะคะหลายท่านก็นำขยะนี่แหละมาผลงาน
ใช่
ดี ไอ วาย นะคะสร้างสรรค์เข้าไปอีกโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิด create สิ่งต่างๆมากมายก็เป็นประโยชน์กับเมืองด้วย
ครับ
นะคะสร้างสรรค์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็สร้างประโยชน์แล้วก็คุณค่าให้กับขยะได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เรามาหมุนเวียนใช้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลดขยะให้กับเมืองด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกทมให้คำมั่นสัญญาแล้วคุณผู้ชมร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับการแยกขยะได้หรือไม่ฮะคุณผู้ชม
เรามาทุกท่านนะครับที่จะเสีย พี่ๆน้องๆและประชาชนจากการคัดแยกขยะก็คือ
ร่วมด้วยช่วยกันแยกขยะนะคะ
Recycle Market นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนต้องมี
ซึ่ง จะแยกโดยการใช้สีถุงที่แตกต่างกันไปเพื่อความแตกต่างของขยะ
นอกจากนี้นะคะที่สำคัญนะคะวันนี้เรายังมีหน่วยงานที่สำคัญอีกหนึ่งหน่วยงานที่มาร่วมในกิจกรรมของเรานะคะก็คือท่านนายกเทศบาลรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ได้มาที่มาร่วมในส่วนของบริหารจัดการขยะด้วยนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานคเพื่อที่จะนำแนวทางนี้ไปปรับใช้นะคะกับเทศบาลนครรังสิตด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกันแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด
ก็เป็นไปได้ฮะ ซึ่งแล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่เพียงเราแยกขยะ ก็ ช่วย ช่วยช่วยช่วยลดโลกร้อนได้นะคุณผู้ชมฮะ
เป็นบีบอยก่อนรับ
นะคะเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดติดกันนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เทรวมนะคะ
ดีดีแล้วคนชอบ
ขอบคุณที่ไม่เทรวมนะคะพอพี่น้องประชาชนแยกขยะมาส่งให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดีใจเต้นบีบอยโชว์เลยนะคะแล้วก็บอกว่าขอให้มั่นใจผู้ว่าสั่งมาแล้วเราไม่เทรวมอย่างแน่นอน
จริงป่ะเนี่ย
เรียกว่าพี่ๆฝ่ายรักษานะครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็ดีใจด้วยที่ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยคัดแยกขยะให้กับทางกรุงเทพมหานครเพราะว่าพี่ๆเขาไม่ต้องมาเสียเวลานะครับที่จะต้องมาผสมกับขยะที่เป็นเศษอาหารนะครับ
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
มือไม่เทรวม
แต่เดี๋ยวเขาอยากจะ
ทางนี้ก็จะเผย
เขาอยากจะทำทุกเขตแล้วทำไงฮะ
ต่างๆออกไปให้กับทางนะคะทั้งท่านนายกนะคะเทศบาลและรังสิตจังหวัดปทุมธานีที่มาร่วมศึกษาดูงานนะคะในเรื่องของการจัดการขยะนะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการปรับใช้กับ
ต่อ
นครเทศบาลรังสิตจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ
อ๋อใครนะ
เอาละตอนนี้
สวัสดีครับนายกนายก
น้องๆ
อ๋อที่ลูกชายพี่แจ๊คใช่ไหมอ๋อสวัสดีนะ
Miss Universe Thailand
ตกลงแยกยัง แยกขยะยัง โอเคเดี๋ยวร่วมมือกันนะจับมือกัน
นี้นะคะท่านนายกเทศบาลรังสิตนะคะจังหวัดปทุมธานีท่านก็ได้มาร่วมดูงานด้วยเพื่อที่จะนำแนวทางที่เป็นประโยชน์นี้แหละค่ะไปปรับใช้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่รังสิตปทุมธานีด้วยนะคะ
ครับ จ้า เรียกว่าเรื่องของการปุ๊บก็ขยายผลนะครับไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยขยายผลไปสู่จังหวัดข้างเคียงแล้วด้วยนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่เราจะเริ่มต้นในการคัดแยกขยะเศษอาหารในวันนี้ครับ
ได้โอเคนะน้ำท่วมไหมเนี่ย น้ำมากรุงเทพ
ก็เป็นต้นแบบนะคะให้กับหลายๆหน่วยงานนะคะในการดำเนินการนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะการจัดการขยะนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับ
เอาละฮะเรา เดินไปหาแสนดีแล้วดูบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ อยากได้ยินเสียงแสนดีเรียกแอดมินมู
ร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าก็จะได้เยี่ยมชมนะคะในส่วนของบูธต่างๆภายในศูนย์อาหาร
ใช่ไหมฮะ อ่าบ๊ายบาย
จ้ะ
สวนลุมพินีแห่งนี้ซึ่งต้องบอกว่าทุกร้านค้าที่ศูนย์อาหารแห่งนี้นะคะเขาก็จะมีถังขยะสีเขียว
แอดมินมูเจ็บไหม
ครับ
นะคะที่ไว้แยกขยะเศษอาหารเมื่อผู้มาใช้บริการรับประทานอาหารหรือเศษอาหารแล้วเนี่ยก็สามารถนำขยะของท่านเนี่ยมาทิ้งที่ถังได้เจ้าหน้าที่ของเราจะจัดเตรียมแล้วก็จะนำไปทิ้ง
โอ้ อยู่ๆก็แวะร้านเป็ดเฉยเลยนะฮะ เป็ดย่างตัวละเท่าไหร่ไม่รู้แต่เริ่มหิวแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ที่รถนะคะที่มีการแยกประเภทขยะทั่วไปออกจากขยะเศษอาหารอย่างชัดเจนค่ะ
อ้าว อ้าว อ่าเช็คอินหน่อยฮะ The Standard ของเรา
ครับเรียกว่าทุกร้านเนี่ยเมื่อกี้สอบถามมา รับปากว่าจะร่วมมือกับกรุงเทพมหานครแน่นอนในการคัดแยกขยะอย่างนี้หน้าร้านนี่
อ่ะและนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะสำหรับกิจกรรมเทรวมเท
กระเพาะปลาน้ำแดงนี่มีถุงสีเขียวเลยนะพี่ดาว
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
โอ้โห
มีถุงสีเขียวเตรียมคัดแยก
คุณพี่ขยับแล้วนะ
แง่บายบายให้กับ
แล้ว
คะ
กล้องนะฮะ
อ๋อมีการแยกขยะ
อย่าลืมฮะไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมฮะ
อ๋อเนี่ยค่ะมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นถังนะคะถังสีเขียวที่จะไว้
ก็กทมให้คำมั่นสัญญาฮะถ้าคุณแยกขยะมาเราจะไม่เทรวมนะครับ
แยกขยะเศษอาหารซึ่งแต่ละร้านค้า
นี่ครับ อ่ามีถุงมีถังสีเขียวแล้วครับมีสีเขียวแล้วนี่นะครับ
นะคะเขาก็จะมีส่วนร่วมก่อนแยกไว้ก่อนนะคะ
นี่เตรียมคัดแยกเศษอาหารแล้วครับสำหรับร้านกระเพาะปลาน้ำแดงร้านนี้ครับ
แยกแต่เศษอาหารจานไม่ทิ้งนะคะอ่าจานก็ยังเก็บไว้ใช้ได้นะคะเจ้าหน้าที่ของทางร้านก็จะมาจัดเก็บแต่ขยะเศษอาหารต่างๆก็จะแยกประเภทออกมาเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการด้วยค่ะ
นี่ ใช่ครับ อ่ะ ก็ผู้ว่าก็นะครับท่านผู้ว่าก็ให้กำลังใจที่ที่ที่ฝ่ายรักษาความสะอาดด้วยนะครับที่ดูแลพื้นที่อยู่ตรงนี้ก็ท่านผู้ว่าให้กำลังใจว่าต่อไปนี้ก็จะทำงานสะดวกมากขึ้นแล้วเนาะ ลดขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนนะครับในเรื่องของขยะเศษอาหารแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะทุกร้านค้าในศูนย์อาหารด้วยนะคะที่มีส่วนร่วมจริงๆในการแยกขยะเศษอาหารนะคะเราเชื่อว่าหลายท่านเริ่มต้น
จ้ะ
เอาละฮะแล้วก็ยังไม่เห็นน้องแสนดีนะครับคุณผู้ชม
ที่บ้านแล้วแล้วก็วันนี้จะเป็นการตอกย้ำนะคะว่าการเริ่มต้นของท่านนั้นกทมนั้นให้เห็นเราว่าเราไม่เทรวม
ครับ
นะคะ
หลายท่านบอกว่าแยกไปเดี๋ยวกทมก็ไปเทรวมในรถขยะอีกคราวนี้ทุกท่านจะนะครับได้รับทราบว่าเราไม่เทรวมแน่นอนครับ
เนชั่นเช็คอินฮะ
ใช่ค่ะใครจะโดนเทไม่
เอาแม่มา
เนชั่น
เป็นไรแต่
ช่วยกัน
เช็คอิน
วันนี้ขอให้มั่นใจว่ากทมไม่เท
นะช่วยกันนะครับ โอเค
เทรวม
รวมค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ ใช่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  Hawker Center ต้องทำให้ดีอ่ะ
ร้านนี้นะคะร้านข้าวแกงรสเด็ดแหมอาหารน่ารับประทานครบทุกอย่างเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านรองสานนท์กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ
จ้า
ว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอย่างไรบ้างนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะร้านค้านะครับพี่ๆ
อ่ะพี่เอของเราฮะ
ครับสวัสดี
น้องๆและทุก
เรื่อง
ทุกท่านนะครับ
คนนะครับที่มารับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารสวนลุมพินีแห่งนี้ก็ยังมี
เรื่องงานมิสยูนิเวิร์สไม่เคยพลาดนะฮะสำหรับพี่เอของเรา
ก็เป็นหน้าที่ครับ
คัดแยกเศษอาหารนะครับที่ถังขยะถุงสี
หน้าที่ต้องมาต้อนรับ
อ่
เขียว
นางงาม
า
ให้กับทาง
แอดมินจะไม่ให้พี่มาก็คงไม่ได้
กรุงเทพมหานครด้วยเป็นการเริ่มต้นโครงการในวันนี้ไม่เทรวมนะครับเศษอาหาร
นะเป็นหน้าที่ของเรา วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้เป็นงานรณรงค์ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องไม่เทรวม
เทใส่ถังสีเขียวนะครับ
เริ่มต้นที่ตัวคุณแยกขยะเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปนะคะต้องบอกว่าทำวันนี้เพื่ออนาคตค่ะและมั่นใจได้ว่ากทมแยกขยะจริงเพราะเราไม่เทรวมค่ะ
ไม่เทรวมนะครับ แล้วก็พอดีคุณแอนนาเนี่ย เขาสนใจเรื่องนี้ด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นพนักงาน ของเรานะครับ ก็เลยมาช่วยรณรงค์กัน อ่ะ ดูอาจารย์กันดีกว่า
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่สานนท์นะฮะ
ครับเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่สร้างภาระให้ลูกหลานของเราในอนาคตเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนนะครับแบบยั่งยืนอย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาติต้องการเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งภาระให้กับรุ่นต่อไปเราจะเริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้นะครับอย่างที่รุ่นที่แล้วทำให้เราอย่างเช่นต้นไม้ต่างๆที่เติบโตมาในสวนแห่งนี้เนี่ยก็คือรุ่นที่แล้วเขาปลูกไว้ให้เราวันนั้นเรากำลังจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับรุ่นให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปด้วยนะครับ
ไปหาพี่สานนท์กันดีกว่าฮะ จำไม่ได้อ่ะแต่จำหน้าได้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน จำไม่ได้
ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะและท่านผู้บริหารรวมถึงน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะก็ได้นะคะเยี่ยมชมนะคะการคัดแยก
วารินเหรอ อ๋อจำได้แล้วครับ
ขยะเศษอาหารภายในศูนย์อาหารของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวของน้องแอนนาศรีงามเอี่ยมเนี่ยท่านน้องเป็นเรียกว่าเป็นครอบครัวของกทมเป็นลูกหลานของชาวกทมจริงๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตตลิ่งชันเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีความเข้าใจมีความผูกพันแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะและวันนี้ก็จะตอกย้ำค่ะ
ครับได้ครับ มืดไป อ๋อ เดี๋ยว
จ้ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนและทุกท่านนะคะเมื่อท่านแยกขยะจาก
ถ่ายแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ที่บ้านแล้วโดยเฉพาะขยะเศษอาหารนะคะมั่นใจได้
และคุณอัดครับ
เอาละฮะคุณผู้
ว่าก
พี่ดาวครับมี
ชมฮะเรากำลังมองหาท่าน
ทมไม่เทรวมค่ะ
Green Influencer ของเราครับคุณอัดอัชวัฒน์นะครับนี่คือ
รองสานนท์กันอยู่ซึ่งเราก็ยังมองไม่เห็น
Green Influencer ของเรานะครับที่รณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้รับปากนะครับว่า
นะฮะตามหาน้องแสนดีก็ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรอบฮะ
ค่ะ
เราจะท่านจะร่วมโครงการไม่เทรวมของเราร่วมรณรงค์กับทางกรุงเทพมหานครด้วยคุณอัดอัชวัฒน์นะครับ
ใช่ค่ะ ท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้ขอเสียงอีกสักทีนะคะหนึ่งร้อยท่านลูกเพจของแฟนเพจเฟซบุ๊กกรุงเทพมหานครพร้อมกันสามครั้งค่ะไม่เทรวม
ไม่เท รวม
ไม่เทรวม
ไม่เท รวม
ไม่เทรวม
ไม่เท รวม
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเส้นทางนะคะนำร่องในพื้นที่สามเขตค่ะ
วิทยาครับวิทยาของไม้นะครับ
ใครคนที่ใคร
เอ่อผู้อำนวยการส่วนบริการจัดการมูลฝอยสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับท่านครับ ก็จะมีระบบเราจะมีระบบสามระดับนะครับ ระดับแรกคือเริ่มแยกขยะสองประเภทก่อนง่ายๆก็คือขยะเศษอาหารกับขยะทั่วไปนะครับก็ที่วันนี้จะเริ่มเปิดตัววันแรกครับท่าน ระดับที่สองก็จะมีการส่งเสริมให้องค์กรต่างๆในเช่นโรงเรียนอาคารต่างๆในเขตนะครับ แยกขยะตามแนวทาง Zero Waste Program เลยนะครับ เอาของจุฬา Zero Waste มาเป็นแนวทางปฏิบัติด้วยนะครับท่านครับ แล้วก็สุดท้ายคือตั้งจุด drop off ในจุดต่างๆ เช่นห้างสรรพสินค้าปั๊มน้ำมัน หรือว่าอาคารสำนักงานเขตหน่วยงานราชการต่างๆ ก็จะมีจุด drop off รับพลาสติกรับรีไซเคิลเพื่อที่จะให้มีช่องทางการรับขยะรีไซเคิลได้หลายช่องทางมากขึ้นครับท่าน แล้วก็วันนี้เรามีเขตนำร่องสามเขตนะครับจะขออนุญาตให้แต่ละเขตนำเสนอครับท่านครับเขตปทุมวันครับเชิญครับ
ปทุมวัน
อ่านั้นขอผัก อันนี้เขตปทุมวันนะครับท่านแขวงบางใหม่นะครับ จะมีสามเส้นทางครับท่าน อันนี้คือแถวจุฬาลงกรณ์สิบหกนะครับ เป็นเส้นทางหนึ่งอันนี้คือคราบพลาสติกและอันนี้คือคราบที่อ่าอันนี้คือหนึ่งรถที่รถหนึ่งคันจัดเก็บนะครับ ก็รถที่จัดเก็บก็คือใช้รถ ห้าตันนะครับติด ถังขยะสำหรับเศษอาหารโดยเฉพาะ หรือว่าก็จะมีรถอีกคันหนึ่งที่เก็บเฉพาะเศษอาหารด้วย
เวลาเป็นไงอ่ะ
นะครับ เวลาที่ปกติเขาเก็บก็ประมาณเวลาเดิมครับ อาจจะ
คือไล่มันสองคันอย่างนี้เหรอ
อาคันคันแรกอาจจะเก็บประมาณสองทุ่ม แล้วอีนี่ประจำเส้นทางอาจจะเก็บที่หนึ่งประมาณนี้นะครับ
โอเค
ก็จะมีเก็บสองรอบครับขอเชิญเขต พญาไทครับ
ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของเขตพญาไทของเราจะมีสามเส้นทางนะคะเส้นทางที่หนึ่งก็อยู่บริเวณห้าสามเส้นทางนำร่องนะคะพหลโยธินสอง สี่ หกนะคะอยู่ในเส้นทางที่หนึ่งเส้นทางที่สองจะอยู่ช่วงซอยอารีสี่เหนือแล้วก็พหลโยธินเจ็ดนะคะเส้นทางที่สามจะเป็นสารีสารีรัฐวิภาคแล้วก็อินทามระหนึ่งถึงสามนะคะในส่วนทั้งสามเส้นทางเนี่ยจะประกอบด้วยร้านอาหารนะคะแล้วก็มีชุมชนบางส่วนหนึ่งแล้วก็บริษัทใหญ่ๆนะคะอาคารอาคารสูงอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะคะเราก็ครอบคลุมหลายๆประเภทนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะโอเคโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยมันง่ายดีกว่าเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ลอยอะไรเงี้ย
ค่ะมณีวันศรีสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะคะสำหรับจุดนำร่องของเรานะคะก็คือเลือกถนนเพชรเกษมนะคะระยะทางรวมไปกลับรวมสิบกิโลเมตรนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือสถานประกอบการห้างร้านทั้งหมดรวมถึงอาคารสถานที่รวมถึงธนาคารด้วยนะคะทั้งหมด ค่ะหาบเร่แผงลอยด้วยนะคะรวมแล้วก็จากการที่เราได้ดำเนินการมาขออนุญาตนะคะก็คือมีการนัดทิ้งเนี่ยจากหกโมงเย็นถึงห้าทุ่มแล้วก็จะมีรถไปเก็บตอนห้าทุ่มนะคะ รวมที่จะเก็บได้โดยเฉลี่ยอยู่ณขณะนี้ที่เราจะเก็บได้เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแต่ว่าก็จะมีสถานที่บางส่วนอย่างเช่นบิ๊กซีเขาจะแยกโดยของเขาเองหลังจากเราไปขอความร่วมมือให้ร่วมให้ร่วมโครงการนี้เขาก็แยกออกไปก็อยู่ที่ประมาณหนึ่ง
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดถามว่าทำไมไม่ทำทั้งหมดพร้อมกันเลยทีแรกคือแนวคิดของ Design Thinking เลยฮะมันเริ่มมาจาก Empathize ก่อนเข้าใจปัญหาใช่ไหมแล้วก็ Ideate ออกไอเดียก็ define ปัญหา Ideate สุดท้ายต้องทำ Prototype ก่อนทั้งที่เราทำอยู่สามสามเขตนี่คือทำ Prototype เอาให้มั่นใจก่อนว่าทำได้จริงถูกต้องเอาปัญหามาแก้ให้หมดแล้วค่อยสเกลถ้าเราสเกลทีเดียวเลยเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดตอนนี้ก็ไปไปตามหลักวิชาการแล้วคือต้อง prototype ก่อนทำแบบจำลองสามเขตแต่เอาจริงเอาจังก็ต่อไปก็เป็นตัวชี้วัดเลยผมว่าแต่ละเขตต้องแข่งขันกันในการแยกขยะให้ให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคิดว่าทำได้ไหม
ทำได้แน่นอนค่ะ
โอเคนะครับต้องช่วยกันนะครับเพราะว่า กทมทำคนเดียวไม่สำเร็จเราทำกลางน้ำต้นน้ำประชาชนต้องร่วมมือกันแล้วเดี๋ยวปลายน้ำเรื่องการกำจัดเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าแยกมาได้และอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือถ้าเราแยกขยะปุ๊บเนี่ยรถขยะเนี่ยไม่ต้องไปจอดแยกขยะคือบางทีจะเห็นว่ารถขยะเนี่ยวิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคนที่อยู่ท้ายรถต้องไปแยกขยะถ้าเราแยกขยะมาเลยเนี่ยรถขยะจะวิ่งได้เยอะขึ้นก็จะสามารถเก็บขยะได้ถี่ขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันจะแก้ปัญหาในองค์รวมเลยก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับขอบคุณพี่ๆเขตทุกคนนะที่ช่วยกันทำให้เป็นจริงนะครับทำฝันให้คนกรุงเทพเป็นจริงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ผมว่าภายในไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวพวกมันจะสเกลทุกเขตเลยและสุดท้ายทั้งกรุงเทพจะแยกขยะทั้งหมดครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับโอเค
เอาละครับคุณผู้ชมันะคะและนี่ก็คือบรรยากาศกิจกรรมนะเวลานี้นะครับคุณผู้ชม
คร บ ครับและในบูธต่อไปนะผมกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับรับมอบถุงขยะและถังขยะแยกประเภทแห้งประเภทเปียกจากผู้สนับสนุนใจดีครับคุณทวีจุลศักดิ์ศรีสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทคิงแขกอินดัสเทรียลจำกัดครับคุณอัครวินศิรวัฒนวาทผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทคิงแขกอินดัสเทรียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกและของแบรนด์ฮีโร่ครับ
แน่ The อ่า The Voice ก็มาฮะ อ่า เอาละครับคุณผู้ชมก็และนี่คือบรรยากาศณเวลานี้นะครับ ก็ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะคำมั่นสัญญาจากกรุงเทพมหานครเมื่อประชาชน ขอความร่วมมือประชาชนทุกๆท่านร่วมด้วยช่วยกันในการแยกขยะ
สนับสนุน ถุงขยะดำถุงขยะใสจำนวนหนึ่งหมื่นใบถุงขยะสีเขียวจำนวนหนึ่งหมื่นพันใบถังขยะหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรสิบสองใบ
แล้วกทมจะสัญญาว่าเราจะไม่เอาขยะที่คุณแยก ไปเทรวมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ถังขยะประเภทแห้งประเภทเปียกจำนวนสองชุดสี่ใบเพื่อสนับสนุนการคัดแยกขยะกรุงเทพมหานครในโครงการ
ก็ร่วมมือร่วมใจกันฮะ ฝากอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจฮะร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่เทรวมขอเสียงปรบมือให้กับ
ทำให้เมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกๆท่านนะฮะสวัสดีครับ
บริษัทคิงแขกอินดัสเทรียลด้วยนะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชม
นี่ดูสีถุงขยะนะคะ คุณผู้ชมเพจอาจารย์
วิทยาเอ้ย
ค่ะ
ชัชชาตินะคะ
แต่ต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะรับมอบเครื่องกำจัดขยะเศษอาหารเป็นปุ๋ยภายใน
อ่าฮะแล้ว อ่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการย่อยขยะเศษอาหารจากผู้สนับสนุนใจดีค่ะคุณณัฐการ
ครับ
ทองวิทยานันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทโอ๊คลินประเทศไทยจำกัดนะคะจำนวน สาม เครื่องด้วยกันนะคะเพื่อนำไปใช้ในสามเขตพื้นที่นำร่องโครงการไม่เทรวมคือเขตปทุมวันพญาไทและเขตหนองแขมค่ะ
เลยว่าขยะเปียกกับขยะอื่นๆอย่างเงี้ยต้องใช้ถุงสีอะไรเห็นเขาประชาสัมพันธ์เมื่อกี้บอกว่าขยะเปียกนะคะที่จะเอาต้องไปแยกไม่ไม่ให้เทรวมเนี่ย
เป็นเครื่อง กำจัดเศษอาหารเป็นปุ๋ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขยะเปียกรู้สึกว่าจะต้องใช้ถุงใบสีเขียวนะคะก็คือสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนเลยอ่าแล้วก็
ครับเรียกว่าตอนนี้นะครับบ้านไหนมีถุงสีเขียวอยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ยยืนถือว่านะครับอินเทรนด์สุดๆนะครับเพราะว่าไม่เทรวมกับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ขยะอื่นๆนะคะประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่ขยะเปียกรบกวนคุณผู้ชมนะคะในฐานะประชาชนรับผิดชอบร่วมกันค่ะทิ้งลงในถุงสีดำแล้วก็เอาไปใส่ที่รถขยะแล้วพี่ๆเขาก็จะแยก
ค่ะ
ที่รถเก็บขยะกทมให้
โอเคฮะทั้งนี้ทั้งนั้นฮะจิตใจมาก่อนฮะแค่แยกขยะถุงอะไรก็ได้ฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทโอ๊คลินประเทศไทยจำกัดด้วยนะคะที่ร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะจุดต่อไปนะคะเรียนเชิญบริเวณหน้ารถเก็บขยะประเภทใหม่ของเราเลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นสีก็จะช่วยให้คนเก็บขยะทำงานได้ง่ายขึ้น แต่อย่างแรกจิตใจเราก่อนฮะ แยกขยะ ถ้าเราไม่มีถุง สีสีไม่เป็นไรก็แยกขยะกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับเรียนเชิญเลยครับ
โอเคคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้า นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะหยุดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้เพราะกิจกรรมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเช้านี้
จุดต่อไปเลยครับเดี๋ยวเรานะครับเราจะมา
ก็หวังว่าวันจะเป็นวันอาทิตย์ที่มีความสุขสุดสัปดาห์ของทุกๆท่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่านี่คือสัญลักษณ์ไม่เทรวมนะครับทำมือแบบนี้เราจะไม่เทรวมแล้วต่อไปนี้เราจะคัดแยกขยะเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปครับใส่ถุงสีเขียวนะครับสำหรับขยะเศษอาหารครับ
อ่ายังไม่ตัดฮะยังไม่ตัดคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรา
เรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ
พบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้าแล้วเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต
เรียนเชิญท่านนาเสนาเหรียญนะคะแล้วก็คุณพ่อสมชายนะคะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ